สวัสดีสวัสดีพ่อแม่พี่น้องเลยว่าพักข้อสักมือหนึ่งนะคะ วันนี้อากาศดีเห็นแดดบ่ค่ะโอ้อยากนอนแดดสันชัยกับพี่น้อง ไปเดินมานะคะพาลุงไปเดินมาวันที่สองแล้วค่ะพี่น้อง ก็เลยมาลงมาทำสวนนะคะ ทำสวนเก็บกวาดค่ะจะลงผักอีกค่ะพี่น้องนะคะ เพราะแดดดีอันนี้ก็สวนผักป้าลื้ออันนี้ออกเลยค่ะ ให้โดนแดดนะคะ เนี่ยผ้าใบสีดำดือออกค่ะ เดี๋ยวต้องเก็บกวาดหมดนะคะ เพราะว่าผักบางอย่างมะเขือเทศลงแล้วค่ะ พี่น้องเห็นไหมคะ เออลงผักลงอย่างเรียบร้อยแล้วค่ะข้างใน เพราะว่าต้องดูก่อนให้แดดมันดอนส่องนะคะพี่น้อง นะคะป้าก็เลยเออ นี่แหละค่ะ ก็เลยทำวันละนิดวันละหน่อยค่ะพี่น้องนะคะ เนี่ยผ่อนคลาย นะคะสวนดอกไม้มันก็เดี๋ยวต้องจัดการค่ะพี่น้องนะคะ ดอกไม้อยู่ตรงนู้น มันเพิ่งจะเริ่มต้นนะคะ ป้าก็เลยอันน่ะทำไอ้นี่ค่ะ พี่น้อง ที่อันน่ะปักล่มค่ะ นะปักตีนล่ม ถ้าปูนซีเมนต์ค่ะพี่น้องเริ่มแห้งแล้วนะคะซื้อล่มมันใหม่มา <coughs> ก็เริ่มมาเฮ็ด เนี่ยคอกเนี่ยนะคะ ที่ป้าเฮ็ดเองนะพี่น้อง ทีนี้แดดมันต้องการแดดนะคะ เอาเพราะว่าแดดหลายแล้วก็หนูหลายค่ะพี่น้องลุกขึ้นออกมากินไหม ตายเมื่อบัดนี้ก็ได้กิน ก็เลยบอกว่าเออนี่คือ ปลูกเอยังค่ะเอแตงกวานะคะ ได้กินอยู่ด้วยค่ะมะเขือเทศป้าก็ใช้มันเลื่อยออกมาเนี่ยนะป้าก็จะเลื่อยออกเลื่อยพวกนี้ออกนะคะผ้าใบ เลื้อยออกนะคะ เพราะว่ามันจะได้แบบว่าแสงสว่างเข้าอย่างเต็มที่เพราะบางทีมันร้อนก็ร้อนจริงนะคะ ร้อนจนแบบว่าลวกเลยอ่ะนะคะป้าก็กลัวมันจะโค่นนะคะป้าจะเอาแต่ผ้าผ้าใบออกนะคะ พี่น้องเออเนี่ยแหละค่ะ นะดอกไม้กำลังขึ้นมาลงมาเล่มกับทยอยเก็บค่ะกำลังทำ แดดดีมากพี่น้อง โอ้ยสันชัย คือชิวๆนะคะ พี่น้อง ช่วงนี้ช่วง holiday นะคะเดี๋ยวยังไงกะสวนเนี่ยดอกไม้ปลูกนะคะ พี่น้องเห็นไหมคะ สวยๆเดี๋ยวก็ต้องหนาร้อนก็ต้องเอาลงอีกค่ะ พี่น้องนะคะตัวนี้มันกำลังขึ้นนะคะกำลังขึ้นสวยๆ ป้าก็รอเบิ่งเดี๋ยวเพราะว่าป้าจะไป holiday ค่ะพี่น้องเนี่ยเห็นบอกค่ะอู้เห็นไหมสะระแหน่ขึ้นมาแล้วค่ะ พี่น้อง เบิ่งเด้อต้นมะนาวซื้อมาจักเถื่อกระตายเท่านั้นก็เลยเอามาไว้ข้างนอกซะ เนี่ยกูซื้อต้นหนึ่งหาสิบหกสิบยูโร ตายหมดยังวะกู บ่ถูกโฉลกกับต้นเอ่อมะกรูดอีหลีค่ะพี่น้องซื้อมาสี่สี่เที่ยวหาเที่ยวแล้วตอนนี้ป้ากำลังเพาะเม็ดมันซื้อหน่วยมันมาเพาะเองว่ามันสิขึ้นบ่มันขึ้นต้นมาแล้วค่ะแต่ไม่รู้ว่าจะได้นานแค่ไหน นะคะป้าก็เลย จะถนอมเบิ่งก่อนนะคะพี่น้อง อ่ะซื้อแม่นเป็นกล้องเลยแล้วมาไปกิน เนี่ยนะคะโอ้ย สุดยอดเลยนะคะพี่น้อง แดดดีดีนะคะโอ้ยเมืองนอกเนี่ยนะคะ เวลาใครอ่ะเห็นแดดเขาก็แลนใส่เนาะค่ะพี่น้องนะคะมันว่าเป็นแดดเมืองไทย แดดเมืองไทยแลนใส่เนี่ยมันว้ายมันก็ใหม่ละค่ะพี่น้องนะคะเนี่ยเห็นไหมแต่มีลมนะคะพี่น้องวันนี้เขามีงานนะคะงานแบบว่าแข่งม้าเอ่ออยู่นู่นนะคะพี่น้องนะคะ อีกอำเภอหนึ่งลุงไม่ขี่ข้านไป เพิ่นบ่ค่อยสบายอดอดแอดแอดนะพี่น้องป้าก็เลยพาเพิ่นย่างย่างย่างออกกำลังกายซะ นะเพราะว่าคนก็หกสิบแล้วมันก็เริ่มมีแต่ขับรถนะแม่นะมันก็ยังว่าแหละพี่น้องนะร่างกายบ่แข็งแรง หมอก็บอกแล้วความดันมันต่ำ เบ่แข็งแรงนะคะมันต้องทำงานป้าในเฮ็ดสวนทำความสะอาดบ้านเฮ็ดนั่นเฮ็ดนี่ก็จอกจอกแยกๆกันบ่ค่ะพี่น้องป้าก็เฮ็ดของป้าเป็นสันแล้ว อ่ะเฮาอยู่ซื่อแต่ให้ป้าไปเฮ็ดสวนใหญ่ๆเป็นเฮ็ดงานอันนั้นป้าเฮ็ดบ่ได้ค่ะ ป้าชอบทำจอกจอกแจ๊กของป้าพอกินแล้วทุกวันป้าก็มาเดินดูรถสวนโอ้สบายเลยอันนี้ต้นอันนี้ขึ้นแล้วค่ะเพราะไม่กี่วันนะคะสวยๆอ่าเห็นบ่แดดมันก็เริ่มส่องอยู่มั้พี่น้อง เข้ามาป้าทำให้แดดมันส่องนะคะ ต้นมะเขือเทศนะคะพี่น้องเนี่ยเห็นไหมป้ามาลงมันมันยังกลับมาหนาวเฉยเลยอันนี้คือต้นไอ้นี่นะคะพี่น้องต้นผักกาดนะผักกาดหัวแหลมนะนี่ไงผักกาดหัวแหลมเนี่ยค่ะเห็นไหมเดี๋ยวเขาจะต้องห่อนะคะเพิ่งปลูกเพิ่งปลูกอ่าปีนี้แหละค่ะ นะมาไม่ได้เพาะเองนะคะป้าก็เลยซื้อเป็นต้นเขามาเลยมันง่ายดีอันนี้ต้นพริกป้าเพาะเอาไว้นะคะป้าก็เลยมาแยกเนี่ยค่ะลงมาแยกบึงนะคะ เออเนี่ยเรามาแยกดูแล้วก็ปลูกปะปนกันกับหอมต้นหอมกำลังขึ้นค่ะพี่น้องเห็นปะ หอมหัวแดงหอมน้อยๆซื้อมานะคะเนี่ยหอมหัวใหญ่แล้วก็ปลูกแซมกันไปกับพี่น้องลองเบิง เนี่ยนะคะก็ ต้นถั่วค่ะนะคะต้นถั่วเวลามันพุ่งพุ่งอย่างเงี้ยป้าจะได้เก็บพุ่งเทิงเอาไว้ข้างล่างไม่ได้นะคะหนูมันออกอยู่ใต้เนี่ยมันขึ้นมากินผักป้าเนี่ยป้าเพิ่งหว่านนะคะนี่ผักชีนะคะดูดิ มันจะมาย่ำรอยตีนหนูโอ้โหมันเยอะมากพี่น้อง เนี่ยถึงบอกไงรังหนูเลย จะทำอะไรก็ลำบากนะคะพี่น้องเพราะว่ามันเป็น farmer เป็นทุกที่นะคะคนไหนที่เขาจะทำอะไรเนี่ยนะคะพี่น้องเนี่ยเห็นป่ะต้นสตรอเบอรี่ป้าก็เก็บนั่นออกกำลังออกยอดแล้วค่ะดอกดอกแล้วค่ะเห็นไหมจะออกผลแล้วนะคะ นี่ให้เขาโดนแดดนิดนึงป้าก็เลยเออ เออเวลาใส่นั่นเอาไป มันต้องการแดดนะคะป้าก็เลยต้องเออเอาออกค่ะ เอองูเนาะ ยันตาอันมันเผาไหลนะเห็นไหมก็เริ่มออกดอกแล้วค่ะป้าไปซื้อวิตามินมาใส่เห็นป่ะค่ะออกดอกแล้ว ป้าก็กินอะไรไม่เยอะหรอกค่ะ พอสำนันละเขาก็ มานั่งดูนิดๆหน่อยๆเพราะตอนนี้ให้ลูกเขยอันนะปลูกผักค่ะปลูกผักไทย นะคะปลูกผักไทยเขาเอาลงเพราะสวนดินเขาดีนะดินบ้านป้าไม่ค่อยดีสักเท่าไหร่เพราะว่ามันจะมีหินสวนเยอะ เพราะตอนที่เขาทำบ้านเนี่ย เขามาถมที่มันเป็นอ่ามันเป็นที่แบบขี้โคลนนะนะฮะลุงไม้อ่ะหมดเงินไปเยอะที่ดินตรงนี้เพราะมันเป็นอ่าเป็นที่ทุ่งนาใช่ไหมคะเขาแบ่งขายเขาทำแกก็เลยลงขนดินอ่ะขนหินมาลงซื้อดินโอ้แกหมดเยอะแกบอกแกทำบ้านหมดเนี่ย คือน้ำพักน้ำแรงแกแกถึงรักไงฮะตั้งแต่สมัยเป็นหนุ่มแกก็เก็บสะสมมาตลอดแกทำมาตลอดเห็นไหมข้างบ้านเนี่ยนะบ้านขาวเดี๋ยวเขาทาสีละ บ้านลุงนะสิบปีสิบกว่าปีแล้วที่ป้าอยู่เนี่ยยังไม่เคยทาสีเพราะอะไรมันเป็นหิน เพราะหินนี่เป็นหินเลยเพราะบ้านลุงไม้มันแพงเพราะอะไรหินทุกอันไม่ได้ทาสีคือหินธรรมชาติแกถึงซื้อก้อนหนึ่งก้อนหนึ่งเกือบ สมัยก่อนที่เริ่มทำยูโรมาใหม่แกบอกว่าก้อนหนึ่งยูโรยูโรห้าสิบเลยนะคะ ต่อก้อนอันนี้ใช้บ้านหนึ่งเท่าไหร่ละเนี่ยอ่าบางอันบางหินบางอย่างเนี่ยมันก็แพงคือหินธรรมชาติมันแพง นะอันนี้ซื้อจำนวนเยอะนะมาเลยบอกว่าเออคิดเท่านี้แต่โอ้โหทุกอย่างเนี่ยนี่แหละป้าแกก็ก็แกก็รักบ้านของธรรมดาค่ะพี่น้องนะคะแต่แกก็แก่ตัวแล้วก็ทำไงได้นะคะป้าก็ต้องทำเองค่ะพี่น้องถ้าอันไหนเราชอบนะเราอยากทำแกก็ให้เราทำแกแกไม่ได้นี่นะ แกเราชอบทำเพราะแกไม่ไม่ใส่ใจอ่ะ บอกว่าคนขี้เกียจคนคนคนรักสบายว่างั้นเถอะลุงแกเป็นคนไม่ใช่คนลำบากไงเห็นบ่เนี่ยน้องเมาะแม่แม่ป้ากับมีความสุขเลยเด้ค่ะ ว่าจำเป็นเดี๋ยวทุกอาทิตย์ก็ต้องไปเลี้ยงหลาน โอ้มีความสุขสิตายเห็นบ่ค่ะขึ้นมาแล้วเมาะเมาะแม่แม่ นะคะต้นถั่ว อาจจะเป็นถั่วถั่วไทยหรือหรือเปล่าก็ไม่รู้นะป้าอ่ะเพาะผสมกันนะฮะ ทั้งถั่วไทยทั้งถั่วอันถั่วฝรั่ง ไม่รู้ว่าอันไหนจะเป็นอะไรก็ดูว่ามัน ป้าก็แบบอะไรอะโรยลงไปในในบักอะเฉยๆแล้ว ถ้ามันขึ้นก็ขึ้นมันเกิดก็เกิดอะไรเงี้ยนะฮะป้าเลยอ่ะเสี่ยงเสี่ยงดูเนี่ยเดี๋ยวอีกหน่อยเนี่ยป้าก็จะ อ่าเพราะว่าตรงนี้มันนั่นไม่ได้ก็ตรงนี้อาจจะ ทำเป็นอ่าที่ปลูกผักอีกรอบหนึ่งนะฮะ อาจจะเอาตรงนี้ออกนะฮะป้าก็ทำสองชั้นเลยข้างบนแล้วก็ปลูกผักสลัดอ่าปลูกผักผักชีผักอะไรอย่างเงี้ยเพราะว่าข้างล่างอ่ะมันเป็นรากรากต้นไม้อันนี้นะคะคือมันขุดไม่ได้ รากต้นไม้มันแข็งมากมันเป็นรากต้นไม้เลยไม่สามารถที่จะปลูกผักได้ป้าเลยต้องยกขึ้นมาแบบนี้ป้าทำเองหมดนะคะแข็งแรงมากพอมีไม้ขึ้นมาตอกเองเนี่ยแล้วก็ดินลงมาเห็นไหมคะเดี๋ยวป้าจะทำเพิ่มค่ะตรงนี้แหละ นะ ตรงนี้เพิ่มเลยเพราะว่าอยากได้ผักได้อะไรเนี่ยก็สบายๆหน่อย เออเนี่ยนะคะอ่ะว่ากันไปพี่น้องนะเดี๋ยวเจอกันด้วยค่ะเด้อยังไงให้พระพักคอสักวันหน่อย นะคะเดี๋ยวค่อยว่ากันอันนี้ไผกะสีดาสีเฮาก็ปล่อยมันค่ะนะคะ มันหิวแสงมันจะด่าหยาบคายด่ายังก็สร้างแม่มันป้าบ่ได้สนใจหรอกค่ะบ่ให้ค่าบอกแล้วคลิปเดียวจบค่ะนะพวกขยะสังคมป้าบอกแล้วป้าไม่ให้ค่านะคะอ่ามันจะเป็นยังไงเรารอดูอ่ะเมษาพาเพลินแล้วกันคนใดสนับสนุน อ่าก็รอดูแล้วกันค่ะนะคะก็จะได้รับกรรมกันไปแล้วค่ะ นะคะบอกแล้วตัว กูโกหกเป็นบ่ นะบอกนี่นะเอ็นมา มันน่ะตัวสูมันบ่มีเงินหรอกค่ะท่านนุ่งท่านนายว่าสั่นพอโทรไปถามเป็นได้ละว้ายมันมีค่าทนายแล้วค่ะกูบอกแล้วแสนหาค่ะกูบอกแล้วแสนหานะคะจ่ายหมดเรียบร้อยนะคะแสนหานะคะเออนะเราว่างเรียบร้อยเลยนะคะรอให้คดีเป็นทอปั๊บแล้วก็เขาก็สิได้จ้างอีกนะคะเพราะว่ามันคดีหลายนะพี่น้องเขาอยากเก็บกวาดให้มันเรียบร้อยเขาบ่อยากไปมีเรื่องมีเล่าดอก จะหยาดเพิ่นเมื่อยเฮากับเมื่อยพี่น้องเฮาเฒ่าแล้วเฮาบ่ได้ไปนั่งหาเรื่องผู้ใดเด้ค่ะแต่เรื่องมันมาเองสิล่ะเว้นกรรมนะคะพี่น้องเออโชคดีได้ค่ะพี่น้องถูกหวยได้ค่ะเออบ่ธรรมดาเด้ค่ะแต่ว่าบ่ได้ถูกกับแบบรางวัลใหญ่ๆเด้อค่ะถูกอีกแล้วค่ะพี่น้องนะคะอุ้ยตายแล้วอ่ะนะคะเออสักวันหนึ่งจะบอกว่าถ้ากูอยากปิดจ็อบนะคะเอารางวัลใหญ่ๆนะคะรางวัลใหญ่ๆรางวัลที่หนึ่งที่สองเป็นสันนะคะเออนะคะกูสิรอวันนั้นเด้อค่ะพี่น้องนะคะอุ้ย <coughs> เว้ยสำลักสำลักนะคะพี่น้องเออนะคะเอาว่ากันไปเด้อพี่น้องเด้อนะค่อยเจอกันใหม่นะคะป้าเฮ็ดสวนตอนนะคะพี่น้องขอบคุณมากมายจ้าเดี๋ยวเจอกันจ้า